สวยอะ พี่นาย พี่นาย มองมองมอง พี่นายเอ้ยมองแต่คนน่ะไม่มองเราเลยอะอุ้ยเสียใจอะ เดี๋ยวถ่ายคลิปไป รถขึ้นเนิน ความเร็วเก้าเอง นะ พี่น้อย
เหรอ โอนไปแล้วค่ะแม่
มากเลยพี่นุ้ยเย็นเย็น งง เฮ้ยพี่แพ้เราใส่ชุดสีขาวหมดเลย พี่พี่ เนี่ยยืนตากแดดพี่แพน อ๋อนี่ไง ดูห้องน้ำสิ ห้องน้ำ ห้องประตู เอ็ม อุ้ยนั่งรถ ขึ้นข้างหลัง ได้ พี่ยอก ถ่ายวิดีโอเหรอ พี่สวยแล้ว
หรือเซเว่นฟาร์มหลวงนะคะ Jim Thompson Farm ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การท่องเที่ยวจัดงานฟาร์มทัวร์ซึ่งเปิดการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ระหว่างวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงปลายปีนะคะ เนื่องจากมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นสบาย สดชื่นเบิกบานถึงการมารวมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา มาต้อนหมายถึงการต้อนรับแบบดาวกระจายสีส้มนะคะ อยู่ในเขตตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยห้าสิบนะคะ ทางฟาร์มของเราได้ริเริ่มนำคนอีสานมารวบรวมไว้บนพื้นที่กว่าสิบไร่ด้วยกัน ท่านนะคะจะเป็นจุดเช็คอินที่หนึ่งนะคะสำหรับหากท่านไม่สะดวกรอรถนะคะ ท่านสามารถเดินตามทุ่งดอกไม้ของเรา ไปบริเวณลานฟักทองด้านหน้าได้เช่นกันนะคะ
อุ้ยดอกเหลืองๆเมื่อกี้สวยมากเลย ว้าว เฮ้ยได้พี่ออก
ต้องไปอยู่ไหม
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ลองดู
ไหน
นะคะทุกท่านสามารถเดินมาถ่ายรูปภาพกันได้ค่ะ แต่ต่อด้านล่างนะคะจะเป็นดอกทานตะวันค่ะ สำหรับข้างหน้าทุกท่านจะได้เป็นชมนะคะคือลำไส้ค่ะ ที่รถนะคะจะมองมาตลอดค่ะ รวมทั้งเรานะคะจะเห็นลำสะท้อนสีฟ้าในระหว่างทางค่ะ
โอ้ สวยมากเลยอะตรงนั้นน่ะตรงนั้นสวยมาก สวยมากเลยค่ะ
เออทำให้อยู่
ไหนดอกส้มเหรอ ตรงนี้ก็สวย
นะคะชมพิซซ่าร้านกาแฟสดที่ชื่อว่ามวยมวยแล้วก็ร้านขายของฝากนะคะอยู่ภายในหมู่บ้านศึกษาด้วยนะคะนะคะถัดมาด้านข้างนะคะจะเป็นหลบร้อนนอนเวรทุกท่านสามารถเข้าไปนั่งพักผ่อนถ่ายภาพบรรยากาศและการแสดงดนตรีพื้นบ้านของเราด้วยนะคะ เมื่อรถหยุดนิ่งแล้วท่านสามารถลงจากรถได้นะคะโดยจะมีรถหมุนเวียนมารับท่านตลอดนะคะและเราจะจอดรับสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะเมื่อนั่งรถ
อุโมงค์อะไรไม่รู้อุโมงค์อะไร นี่ไงอาหาร อุ้ยเด็กน้อยเต็มเลย คนเยอะมากเลยอ่ะ หนูเอาแบบ ว้าว อุ้ยมีขนมจีนด้วย กินขนมจีนดีกว่า
รับอะไรดีคะ ไก่ย่างคอหมูย่างก็มีนะคะ เอาเลยค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวมาปัง หอมมากเลย อืม อืม ได้ไหม
ที่ตามดินฟ้าอากาศในแต่ละปีค่ะ มีทั้งสีขาว สีแดง และสีชมพูนะคะ เป็นคอสมอสจากสีค่ะ
ค่ะ